ผมคิดว่ากัมพูชาเขามีท่าทีอ่อนลงเพราะว่า ในหลายๆประเด็นเขา เผชิญต่อปัญหาความจริงที่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเคยกล่าวหา ไทยนั้นเมื่อเราได้ชี้แจงความจริงได้ปรากฏผมคิดว่าสังคมโลกนะครับก็ประจักษ์ความจริงว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันไกลต่อความจริงแต่สิ่งที่เราพูดนั้นตรงกับความจริงมากกว่าเมื่อเขาเห็นสภาพว่าเขาอยู่ในฐานะที่ เสียเปรียบในสังคมโลกเขาก็ อยากจะมา คุยกันเพื่อที่จะหาใครว่าให้ทางลงที่ดีที่สุดซึ่งเราก็เราก็ยินดีครับยังไง ชายแดนติดต่อกันเนี่ยมันมีปัญหาเราไม่สามารถจะย้ายประเทศใดประเทศหนึ่งออกจาก ชายแดนได้ผมก็เห็นว่า ถ้าคุยกันแล้วก็เกิดความสงบสุขพี่น้องประชาชนก็สงบสุขด้วยครับ
ครับ จากจากที่ได้มาร่วมร่วมประชุม ไอ พี ยู เนี่ยได้ท่านท่านได้พบปะกับ ผู้นำรัฐสภาประเทศอื่นมากมายเนี่ยดูแล้ว การยอมรับของของประเทศไทยต่อประชาคมโลกนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โดยปกติทั่วไปนะครับในการประชุมทุกครั้งประเทศต่างๆเขาค่อนข้างจะแสดงความเป็นมิตรกับประเทศไทยมากครับเพราะว่า ผู้นำหลายประเทศเดี๋ยวผู้นำรัฐสภาเนี่ย ทุกคนก็บอกเขาเคยไปเมืองไทย ได้รับการต้อนรับมิตรไมตรีจากคนไทยเป็นอย่างดีเขาก็คิดว่าเขาคงต้องไม่ทิ้งประเทศไทยเขาก็สนับสนุนประเทศไทยโดยเฉพาะ วันนี้ประมาณห้าโมงเย็นครับ ก็จะมีการประชุมเพื่อจะเลือกหัวข้อสำคัญที่เรียกว่า emergency item
ครับ
ซึ่งจะเป็นเรื่องด่วนที่จะพิจารณาในที่ประชุมใหญ่เพียงเรื่องเดียว
ครับ
ก็เราได้เสนอเรื่องของ สแกมเมอร์เข้าไปเป็นเรื่องด่วน ก็ได้พูดคุยกันขอ <coughs> คะแนนสนับสนุนจากประเทศต่างๆ เท่าที่คุยกันเป็นส่วนใหญ่นะครับเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะสนับสนุนเห็นด้วยกับเราว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ นะประเทศต่างๆก็ เดือดร้อนเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นในทางที่ดีแล้วก็ตอนที่พบกับคุณมาร์ตินเมื่อวานก็ได้พูดกัน ว่าขอให้ ไอ พี ยู สนับสนุนด้วยซึ่งเขาบอกว่าวันนี้ตอนเช้าเนี่ย ฝ่ายบริหารของ ไอ พี ยู ก็จะคุยกัน หนึ่งในเรื่องคุยนั้นก็คือว่า ข้อมติใดที่จะเสนอเป็นเรื่องด่วนบ้างซึ่งเขาบอกเมื่อวานยังไม่ได้ยุติ ว่ามีกี่เรื่องแต่เราบอกของเราเป็นเรื่องหนึ่งแล้วเขาบอกเขาทราบ แล้วก็บอกว่ายังไงก็ขอให้ ได้รับการสนับสนุนจากการบริหาร แล้วก็ อันไหนที่เขาพอที่จะ ประเทศต่างๆพอจะพูดได้ เขาก็บอกว่าอยู่ที่กรรมการบริหารส่วนว่าในการประชุมยังไงนั้นประเทศต่างๆเขาก็มีสิทธิ์ อย่างอิสระที่จะลงคะแนนผมก็หวังอย่างยิ่งครับ เรื่อง สแกมเมอร์ ที่ไทยเราเสนอเป็นญัตตินี้ น่าจะได้รับการสนับสนุน ให้เข้าเป็นเรื่องด่วน ได้แต่อย่างไรก็ตามครับ คะแนนที่รับสนับสนุนในวันนี้ต้องเป็นคะแนนที่เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ต้องมีคะแนนเสียงสนับสนุนสองในสาม ซึ่งก็จำนวนมากพอสมควร แต่ดู ในการประชุมคราวนี้กับคราวที่แล้วปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้ของเราน่าจะได้รับการสนับสนุนมากกว่าผมหวังว่า น่าจะ ได้รับการเลือกแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เห็นว่าผู้แทนของประเทศไทยที่มาประชุมนั้นได้สร้างประโยชน์ให้กับ ไอ พี ยู และก็เรื่องกับชาวโลกด้วยนะฮะชาวโลกในที่นี้หมายถึงพี่น้องประชาชน คนยากคนจนรวมทั้งคนที่ถูกหลอก ถูกค้ามนุษย์ ไปเป็นเครื่องมือของพวกสแกมเมอร์เนี่ย ก็จะได้รับความปลอดภัย